So don't ask that question here. This is my only fear that we become.
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ Coffee Bar
หมุนไม่ทันเลย <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่
อืม อืม เดินปกตินั่นแหละ จะเดินไปไหนเนี่ย
เดินดู เดินดูน้ำตก
<laughs> ได้ยินเสียงน้ำตก โอ้ย น่าจะสวย เออ นี่เป็นบรรยากาศนี่นะ น่านั่งตรงนี้มากเลยนะเนี่ย โอ้ น่า มีน้ำตกด้วย ระวังตกไปนะ อืม หันมามองกล้องหน่อย สวยไหม บรรยากาศดีไหม
ป้ายใหญ่ๆไง
อืม
คนเห็นเยอะ
ไป เดี๋ยวไปนั่งที่ที่เราจองไว้ นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านนี้นะคะ คาเฟ่บ่อนะคะ ดูเลยโอ้บรรยากาศน่านั่ง ร่มรื่นสงบ มีโต๊ะให้นั่งหลายมุมหลายจุดเลย วันนี้พา สามี มาเดินเล่น นายประจักษ์
ต้องลงด้านนู้น มีด้านหนึ่ง
<laughs> เราน่าเราน่าจะเข้าผิดทาง <laughs> เดี๋ยวไปหาที่นั่งต่อก่อน
ทางลงเขา
<laughs> หาทางลงเขาวงกต กำลังจะหาทางไปแล้ว นี่นี่นี่กำลังจะหาทางไปแล้ว เมื่อกี้เข้าทางผิด โอ้ สถานที่เขาก็ดู นี่ อันนี้เป็นเบาะนุ่มๆ โต๊ะไม้ บึงบัวค่ะ ใครที่ชอบบึงบัวนะคะ นี่เลยนำเสนอบึงบัวอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูแกรนด์แคนยอน ของที่นี่กันนะคะ คาเฟ่บ่อเห็นไหมเสียงน้ำตก นี่เสียงน้ำตก นายประจักษ์ มาทำท่าสูดลมหายใจ สดชื่นสดชื่นตรงนี้หน่อย ระวังตกนะ อะ <laughs> เป็นไงสดชื่นไหม
สดชื่นรับแสงแดด
สดชื่นใช่ไหมรับแสงแดด เอ่อระวังนะทางเดินมันแคบ บอกแต่เขาตัวเราก็ต้องระวังด้วย อ้ายนี่ มีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ โอ้ย บรรยากาศดี ตอนนี้เราก็ สั่งอาหารมาทานกันนะคะ อาหารที่สั่งมาวันนี้ เป็นอะไรนายประจักษ์
สเต็กหมูพริกไทยดำ
ทั้งสองจานเลยนะ สเต็กหมูพริกไทยดำเดี๋ยวให้ดูรูปร่างหน้าตาสเต็กหมูพริกไทยดำเขานะคะ โอ้ย
พร้อมด้วยเครื่องดื่มชาเขียว
อ่าพร้อมด้วยเครื่องดื่มอ่ะของนายประจักษ์ก่อน นายประจักษ์เป็นไร
ชานมปั่น
ชานมปั่นไหนยื่นออกมาให้ดูหน่อยสิมีดอกไม้ติดมาด้วย ถ้าทางจะกินได้นะเนี่ย ดอกไม้เนี้ย กินได้ป่ะก็ดูเดี๋ยวไปถามเขาดูก่อน โอ้ยไหนชิมดิชื่นใจไหม อร่อยไหม
อร่อย
ชื่นใจอร่อย อันนี้ของเราก็เป็นสเต็กหมูพริกไทยดำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ มี ชาเขียว ชานม ชาเขียว ด้วย น่ากิน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยอีกสิบนาทีจะเที่ยง ก็ได้บรรยากาศ ได้เวลาจะกินแล้วนะคะ นี่ไง กินอาหารท่ามกลางแคนยอนเมืองไทย เป็นไง บรรยากาศดีมาก ท่ามกลางแคนยอนเมืองไทย
กินเสร็จก็เล่นน้ำตกเลย
กระโดดลงไปเลย ตู้ม